สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับกีกี้สวนจันดีแล้วก็ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลนะครับ ไปชมกันเลยครับ
และแปลงที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในพื้นที่นะครับ เก้าไร่นะครับผมนะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมใช้เวลาอัดอยู่ที่ประมาณ แปด นาทีนะครับ ไม่นานนะครับผมไม่นานนะครับ แล้วก็แปลงนี้ครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไม่ไกลเลยใช่ไหมครับก็สามารถเข้าไปดูตัวอย่างกันได้นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่วนถ้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับ ก็เบอร์โทรตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก ห้า สี่ นะครับและตอนนี้นะครับโดรนของเรานะครับก็ได้บินมาสำรวจตรงที่เป็นคันล้อมนะครับ แล้วก็คลองไส้ไก่ แล้วก็หลุมขนมครกนะครับ ซึ่งคันล้อมตรงนี้นะครับ เรียกว่าคันล้อมฟรีฟอร์มนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับคลองไส้ไก่ที่เรียกว่าคลองไส้ไก่ฟรีฟอร์มนะครับ การลักษณะของคันล้อมก็จะมีโค้งเว้าไปตามตัวคลองไส้ไก่นะครับ อาจจะกว้าง สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร อยู่ที่ส่วนโค้งส่วนเว้านะครับคันล้อมตรงนี้นะครับ กว้างอยู่ที่นะครับ ห้า เมตรนะครับ ตัวคลองไส้ไก่กว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ตัวคลองไส้ไก่นี่ลึกอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ และตามภาพนะครับก็จะเห็นว่ามีการปลูกต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ต้นไม้บางส่วนไปแล้วนะครับ ซึ่งต้นกล้วยนี่จะโตเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเน้นเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ต้นกล้วยนะครับสำหรับต้นกล้วยเป็นภาพนิ่งนะครับของอีกมุมหนึ่งนะครับผมนะระหว่างตะพักระหว่างคันล้อมกับคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะมีการปลูกข้าวนะครับ ปลูกหญ้าแฝกนะครับ ตามที่เห็นในรูปเลยนะครับ คือจะปลูกเพื่อกันตลิ่งพังนะครับ ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แปลงนี้ขุดมายังไม่ถึงปีนะครับ ก็ได้มาอัปเดตนะครับ ให้กับพี่อ้ำนะครับเห็นอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจนะครับ สำหรับคนที่ทำเกษตรโคกหนองนาโมเดลนะครับ แปลงนี้ถือว่าได้เป็นสวนเกษตรโคกหนองนาโมเดลแบบผสมผสานนะครับ ก็จะเน้นปลูกทุกอย่างนะครับ ผลผลิตที่ได้อันดับแรกจากการปลูกนะครับ ก็จะเป็นกล้วยทันทีเลยครับ อีกไม่นานเกินรอผมว่าน่าจะได้กินผลผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้ และนี่ก็คือไฮไลท์ของแปลงนะครับคำว่าสวนเกษตรผสมผสานเนี่ย ก็จะมี ร่องสวนนะครับ อันนี้ก็จะทำร่องสวนอยู่ที่สามร่องนะครับ และเป็นบรรยากาศของ ร่องสวนเข้าไป อยู่ในแปลงด้วยนะครับ เพิ่มความอุดมชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ น้ำก็กระจายทั่วพื้นที่นะครับ ร่องสวนตรงนี้กว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับ ลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมเรานะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศเลยนะครับ มีผลงานมากกว่า สองร้อย แปลงนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตให้ได้ชมกันแบบนี้ตลอดกันเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าแปลงนี้นะครับ จุดเด่นเลยก็คือบ่อเลขแปดนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับบ่อฟรีฟอร์มที่มีเกาะตรงกลางนะครับ ตัดมาอีกภาพมุมนึงนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นถนนดำนะครับ คือติดกับแปลงเลยนะครับ ทางเข้าออกสะดวกแน่นอนครับผมนะ บ่อฟรีฟอร์มเนี่ยก็จะมีเกาะยื่นเข้าไปตรงกลางด้วยนะครับ กลางน้ำด้วยนะครับ บ่อฟรีฟอร์มบ่อนี้นะครับ ลึกบอกว่าความลึกนี่ลึกมากเลยครับ เอาเป็นว่าลึกเลยทีเดียว ก็ไม่ต่ำกว่าหกเมตรนะครับ นี่คือไม่รวมสะดือน้ำนะครับ ทำไมถึงลึกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะครับ โดยที่เราไม่แล้งนะครับ นี่น้ำยังไม่ใสนะครับ เพราะว่าน้ำฝนเพิ่งโดนฝนแรกแล้วกันปีนี้นะครับเนาะ แล้วผมก็มาอัปเดตนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแปลงเลยนะครับ สำหรับโคกหนองนาโมเดลนะครับ บ่อฟรีฟอร์มก็จะโค้งเว้านะครับ ตามธรรมชาติเน้นธรรมชาตินะครับ ใช้ดูอ่อนช้อยด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นตรงเกินไปมันก็จะดูแข็งๆนะครับ ก็เลยต้องมีการโค้งเว้านะครับ ตามเส้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ขนาดยังยังไม่ถึงปีนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ความเขียวขจียังขนาดนี้ครับ ถ้าปีหนึ่งสองปีนะครับ ผมรับประกันได้เลยว่าต้องเขียวแล้วก็ สวยงามอุดมสมบูรณ์น่าอยู่มากเลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับ ทีมงานเรานะครับ ที่ภาคภูมิใจนะครับ ที่จะนำเสนอเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาได้นะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยพี่อ้ำอาจจะเปิดเป็นร้านคาเฟ่ด้วยนะครับ แบบเชิงท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกษตรนะครับ นี่บรรยากาศในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนะครับเนาะข้าวก็ เริ่ม แก่กันแล้วนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกันในช่วงของเดือนธันวานะครับ กลางเดือนพฤศจิกานะครับ ต้นเดือนธันวานะครับ ดูแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่บ่อเลขแปดนะครับ บ่อเลขแปดนี้ต้องถือว่าเป็นบ่อมงคลนะครับ เลขแปดนะครับ ถ้าลักษณะหนึ่งก็จะมีเลขแปดแล้วก็หยินหยางนะครับ ก็จะอยู่รวมตัวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของในเรื่องของโชคลาภนะครับ บ่อเลขแปดนะครับ ความคมความอะไรก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ เลขแปดก็คือเลขแปดนะครับ ถ้าท่านใดชอบบ่อ
ก็สำหรับท้ายคลิปนะครับก็จะ ฝากเนื้อฝากตัวกับ ท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับเรานะครับทีมงานเฉลิมศิริทรัพย์นะครับรับขุดโคกหนองนาออกแบบทั่วประเทศไทยเลยนะครับมีผลงานมากกว่าสองร้อยแปลงนะครับสามารถดูเพิ่มเติมที่เพจเฉลิมศิริทรัพย์หรือว่าทาง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ